สัญญาสิบประการในฐานะแห่งการรักษาโรคด้วยอำนาจสมาธิอานน์ถ้าเธอจะเข้าไปหาพิกขุคิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือพิกขุคิริมานนนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอ ก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะสัญญาสิบประการนั้นคืออานิจจสัญญาอนัตสัญญาอสุภสัญญาอาทีนวะสัญญาปหาณสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญาสัพพโลเกอนาพิรตะสัญญาสัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญาอาณาปานสติ อานนท์อน,นิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์พิขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงดังนี้ เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนิจจสัญญาอานนท์อนัตตสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิคุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า ตาเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตาหูเป็นอนัตตาเสียงเป็นอนัตตาจมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาลิ้นเป็นอนัตตารสเป็นอนัตตากายเป็นอนัตตาโหดทพะเป็นอนัตตาใจเป็นอนัตตาธรรมารม เป็นอนัตตาดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งภายในและภายนอกหกเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนัตตสัญญาอานนท์อสุภสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ที่ขุในกรณีนี้เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบนแต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่างว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆคือกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืด ม,ม้ามปอดลำไส้ลำไส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจาระน้ำดีเด็ดหนองโลหิตเหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหลอ่อคอน้ำมูดเป็นผู้เห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่า อสุภะสัญญาอานอนาทีนวะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานอนที่ขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากคือในกายนี้มีอาพาธต่างๆเกิดขึ้นกล่าวคือโรคตา โรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคที่ศีรษะโรคที่หูโรคที่ปากโรคที่ฟันโรคไอโรคหืดไข้หวัดไข้มีผิดร้อนไข้เสื่องซึมโรคกระเพาะโรคลมสลบลงแดงจุกเสียดเจ็บเสียวโรคเรื้อรัง โรคฝีโรคกลากโรคมองคล้อลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านคุทธราชโรคละอองโรคโลหิตโรคดีซ่านเบาหวานโรคเริมโรคผุพองฤทธิ์สีดวงทวารอาพาธมีดีเป็นสมุดฐานอาพาธมีเสมหะเป็นสมุดฐาน อา,าพาธมีลมเป็นสมุดฐานไข้สันนิบาตไข้เพราะฤดูแปรปรวนไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอไข้เพราะออกกำลังกายเกินไข้เพราะวิบากกรรมความไม่สบายเพราะความหนาวความร้อนความหิวความระหายการถ่ายอุจจาระการถ่ายปัสสาวะดังนี้ เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอาทีนวะสัญญาอานน์ปหานะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานน์ที่ขุในกรณีนี้ไม่ยอมรับไว้ซึ่งการมาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทากระทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป ไม่ยอมรับไว้ซึ่งพยาปาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทากระทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทากระทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลาย อันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทาให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปนี้เรียกว่าปหาณสัญญาอานนวิราคะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนทิขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระง,งับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความจางคลายเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่าวิราคะสัญญาอานนนิโรธสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานท์พิกุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระง,งับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความดับเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่านิโรธสัญญาอานนท์สัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ที่ขุในกรณีนี้อนุสัยความเคยชินในการตั้งทับในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด้วยตัณหาอุปทา,านใดๆในโลกมีอยู่ เธอละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆังดเว้นไม่เข้าไปยึดถืออยู่นี้เรียกว่าสัพพะโลเกอ,อนะพิรตสัญญาความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดีอานนท์สัพพะสังขาเรสุอ,อนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์พิขุในกรณีนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอา ย่อมเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกว่าสัพพะสังขารเรสุอนิจสัญญาความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอานนอานาปาณสติเป็นอย่างไรเล่าอานนในกรณีนี้พิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัวดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัวดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัวดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสัน้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับ หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อ <Quit. S 1> มทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย,ยิ่ง หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจํา หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกนี้เรียกว่าอาณาปานาสติอานน์ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกุคิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิทธิประการเหล่านี้แก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือพิกขุคิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะลำดับนั้นแลท่านอานอน์จําเอาสัญญาสิบประการเหล่านี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาท่านคิริมานนนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่าน เมื่อท่านคิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธก็ระง,งับไปโดยฐานะอันควรท่านคิริมานนหายแล้วจากอาพาธและอาพาธก็เป็นเสมือนละไปแล้วด้วยแล